กวางโซไฮนะคะ ผู้ชมคิดถึงกันไหม กระแสเทรนด์ฮิตลาบูบูนะคะ rare item ตุ้นความอยากเรานึกออกป่ะ แค่จะจุ่มมันก็ยากแล้ว น่ารักไหมคะ เจ้าตัวนี้ก็เป็นศิลปะของแวนโกะมีลายเซ็นแวนโกะปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ได้ secret สวัสดีค่ะ หายไปกันนานมาก ๆ เลยสำหรับกวางโซไฮนะคะ ผู้ชมคิดถึงกันไหม วันนี้เนี่ยกวางมาเพราะว่ากวางมาติดกระแสค่ะ เป็นกระแสที่ฮอตฮิตมาก ๆ เลย พวกของเล่น arttoy ที่เห็นนี้ กวางไม่ได้เป็นคนขายนะคะ <laughs> อย่าตกใจสิ่งที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คือของที่กวางไปซื้อมาค่ะ แล้วก็แต่ละตัวก็ได้มาด้วยความยากลำบาก มันมีแต่ความต้องการหายากนะคะ บางตัวกว่าที่จะได้มาแต่ละตัวเนี่ยยากลำบากมากเลย แต่เพื่อผู้ชมกวางโซไฮนะคะ กวางก็จัดให้ แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์ใจดี So Easy นะคะเป็นเว็บไซต์นะคะที่บอกได้เลยว่าจะทำให้ชีวิตของทุกคนเนี่ยได้ใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบมีความสุขมาก ๆ เลย ผู้ชมกวางโซไฮอยากให้กวางเปิดกล่องไหนก่อนดี เพราะวันนี้มีทั้งกล่องที่เป็น 400% นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าเมกะเนาะ แล้วก็พวกกล่องจุ่มนั่นเอง โอเค งั้นเรามาเริ่มกันกระแสเทรนด์ฮิตละกันเนาะ ลาบูบูนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเพื่อนๆของเจ้า 2 ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ 2 ตัวสิ 2 สี แล้วกวางมีทั้งหมด 4 สี แต่จุ่มมาแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากล่องนี้สีอะไร ทายว่าสีอะไร มีคนบอกสีเขียวไม่ใช่ <laughs> ตัวนี้น้องเป็นสีเทานะคะ ด้วยความที่ว่ากวางอยากเปิดได้ rare item มาก ๆ เลย ซึ่งเป็นสีน้ำตาล แค่จะจุ่มมันก็ยากแล้ว <laughs> ณ เวลานี้นะคะตัวนี้ น้องเป็นตัวสีขาวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเรียกว่า soy milk นั่นเอง นี่สีนี้คือตัวเจ้า soy milk กระแส arttoy นะคะ มันมีมานานมากแล้ว บริษัทนี้เนี่ยตั้งใจที่จะผลิตสินค้าที่เป็นของเล่นออกมา แล้วก็เกิดการdevelop นะคะ นั่นก็คือให้พวกดีไซเนอร์นะคะเข้ามาร่วมออกแบบ เขามีโรงงานเป็นของเขาเอง แล้วพอดีไซเนอร์ออกแบบปุ๊บ ก็จะกลายมาเป็นของเหล่านี้ แล้วที่มันมีมูลค่าสูงขึ้นมากวางเชื่ออย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตลาดเนี้ยมีกำลังซื้อมากๆเลย ของเหล่านี้มันมีมูลค่าแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยเริ่มต้นที่ 550 บาทนะคะ แต่ตอนนี้ราคาก็พุ่งไปหลายพันแล้ว แค่อยากได้ตัว rare ตัวหนึ่งเนี่ยเท่าที่กวางไปสอบถามมานะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะคะ ก็รู้ว่าจะต้องซื้อยกบล็อก อย่างเช่นเจ้าลาบูบูเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ 6 ตัว 6 สี คือข้างใน 1บล็อกใหญ่ๆมี 6 ตัว แต่ว่าการจะได้ตัว Secret นะคะเขาเรียกว่าเป็นตัวสีที่มันไม่อยู่ข้างกล่อง ก็จะต้องซื้อยกบล็อก 12 บล็อก จะเจอ 1 ตัว Secret ผู้จุ่มอย่างเราก็จะมีโอกาสได้น้อยกว่าผู้ที่เขาซื้อ 12 บล็อกคูณ 6 เข้าไป กวางไม่จุ่มดีกว่าที่จะหา secret กวางซื้อเอาเลยดีกว่า อันนี้ง่ายที่สุดแล้วค่ะสำหรับกวางมันไม่ใช่ของเล่นของเด็กนะคะ มันเป็นของเล่นของคนที่ทำงานหาเงินได้แล้ว แล้วก็ใช้เงินไปซื้อเก็งราคากัน แต่สำหรับกวางแล้วกวางไม่ได้ขายนะคะ กวางก็สะสมแล้วก็เวลาทำงานได้มองเห็นหน้าน้องๆก็มีความสุขดี อันนี้ก็ 850 บาท ราคาเริ่มต้นกวางไม่รู้อาจจะแบบ 400-500 หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ชอบมากเพราะว่าน้องเป็น แมวกวัก กวางก็เอามาตั้งไว้ในห้องทำงานเพื่อเวลาหันไปเห็นนี่เราก็จะมีความสุขนะคะ ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีหมอนไว้ให้ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตตั้งกล่องไว้ตรงนี้ กวางไม่เคยเห็นตัวจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจุ่มด้วยกัน <laughs> เราจะมาเริ่มจุ่มที่น้องแมวกวักนะคะ มาค่ะ มาค่ะ <laughs> แล้วก็มีหน้าให้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาประกอบหน้าน้องกัน มีกระดิ่งด้วยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวแรกที่วันนี้เรามาเปิดกัน แล้วตาน้องก็จะเป็นแบบว่าหัวใจด้วย น่ารักไหมคะ ตัวแรกนี้เองใช้เงินไป 850 บาท แบบนี้ น้องนั่งกวักอยู่ในห้องทำงานกวางดีค่ะ โอเค เดี๋ยวกวางจะมาเปิดอันนี้ดีกว่าค่ะ kimmon ตอนนี้ก็แบบค่อนข้างที่จะคนเล่นเยอะมากเลย แล้วก็เป็นกล่องสุ่มนะคะ ต้องบอกว่าเรามาจุ่มกัน 450 บาท เนี่ยค่าแกะเนี่ย 450 บาท <laughs> แล้วเราก็จะดูว่า kimmon จริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ มีสีม่วง มีสีน้ำเงิน มีสีเป็นลายนะคะ เหมือนเจ้าเปเป้หมาที่บ้านกวางนะคะ ที่มันเป็นพันปอมสีเมอร์เล่นะคะ เป็นแบบสีลายๆขาวๆเทาๆ สีชมพู แล้วก็น้องเม่นนะคะ เป็นลายเม่นๆ แล้วก็เป็นลายน้องหมี แต่ว่ากวางลุ้น secret นะคะ ตัวหนึ่งที่อยากได้มากเลยคือ ที่มันมีหูยาวๆแบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะมีหางเป็นแบบ เขาเรียกว่าน้องซาตาน อันนี้คือน้อง kimmon นะคะ ต้องบอกว่าน่ารักเพราะว่าตาของเขาเนี่ย อ้าว ตัวนี้ทำไมขยับตาไม่ได้ <laughs> มันเห็นมีตัวที่ขยับตาได้นะคะ อันนี้คือน้อง kimmon นะคะ มีหาง เราอยากได้ secret เนาะ อ่ะ มาจุ่มกันอันถัดไป การเปิดนี้มันเป็นอะไรที่สนุกมากนะคะ โอ้ my god โอเค ตอนนี้เรามาเปิดชิ้นใหญ่กันก่อนละกัน นั่งดีๆลูก อันนี้ต้องบอกว่าได้มาที่ popmart เวลาที่เราได้จาก Official นะคะ เรารู้สึกภูมิใจมากๆเลย เนื่องจากว่าราคานะคะ มันเริ่มต้นอยู่ที่ popmart นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งมากๆเลยนะคะ คืออยู่ใน Facebook ของกวาง น้องเขาไปต่อคิวเข้าแถวที่ popmart แล้วเขาก็ถามว่ามีใครอยากได้อะไรบ้างนะคะ กวางเองก็ได้ไปเจอน้องเขาโพสต์ไว้ ก็ต้องเช็คกันเองนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่าอ่ะพูดนี้เราเข้าใจกันนะ ก็บอกกวางว่าเดี๋ยวเขาจะ หิ้วให้ค่ะ หนูบวกประมาณเท่านี้นะคะ กวางก็โอเค เพราะว่ามันแลกกับที่เรานั่งทำงานแล้วเราก็ไม่ต้องไปต่อคิวนะคะ น้องเขาก็หิ้วมาให้เราเนี่ยมาเคาะประตูให้ถึงบ้านนี้เลยนะคะ ชื่อว่าร้านเดี๋ยวกวางจะปักไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ อยู่ใน IG ก็ราคาโอเคนะคะ ไม่ได้บวกเยอะ เรามาเปิดกันนะคะ อันนี้คือรุ่น Space Molly นะคะ นี่ค่ะ ข้างในเนี่ยเปิดมาก็จะมีซองจดหมาย มาดูกันว่ามันคือจดหมายอะไรนะคะ ถ้าเป็นของแท้เราจะได้แยกกันออกนะคะ นี่เลย Mega Space Molly 400% นะคะกวางเรียกว่า 400% กับตัว 1000% มันจะมีอยู่แค่ 2 ไซส์ ไซส์เล็กที่เห็นอยู่ในตู้เนี่ยเขาเรียกว่าไซส์ 100% ก็จะมีอันนี้รุ่น Heartfelt Worlds นะคะ Mega Space Molly นะคะ แล้วก็จะมี ID Product ตรงนี้ด้วยจะเป็นเลขตาสแตมป์ตัวนี้เหมือนใบ Certificate ว่ามันเป็นของแท้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะว่าในนี้มันคือ อันนี้ค่ะ โอ้โห น้องน่ารักมาก โอ้โห น่ารักมากเลย นี่คือตัวเล็ก100และนี่คือตัวใหญ่ 400 นะคะ แล้วน้องก็สามารถขยับแขนได้ จริงๆแล้วหัวใจนี้ก็คือแบบจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปืน อันนี้เป็นปืนของน้อง เฮ้ย ปืนนี้ไว้ทำอะไร โอ้ยยิง นี่นะคะ นี่คือ totally look นะคะของน้อง แล้วก็หมวกก็สามารถขยับได้ด้วย นี่ งานที่กวางทำอ่ะ เป็นงานที่ ต้องเจอคนเยอะมากเลย กวางก็เลยชอบเขาเรียกว่า Space Molly ชื่อบริษัทที่ถ่ายทำให้เราเนี่ยก็คือ Space Lift ก็คือเหมือนท่องไปในอวกาศแล้วก็แบบยกระดับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวถัดไปนะคะ ค่อนข้างที่จะ rare item มาก ๆ เลย เพราะว่ามันออกมาในตอนช่วงวาเลนไทน์นะคะ มี 2 สี มีสีชมพูกับสีดำ สีดำจะราคาถูกกว่าสีชมพู เพราะว่าสีชมพูนี่แทบจะ rare item ตอนนี้ราคาก็ น่าจะไปที่ 20,000เนาะมั้ง แต่ว่ากวางซื้อมาประมาณ10,000กว่าบาท ให้คนไปหามาให้นะคะ อยากเห็นกันไหมอยากเห็นกันไหม Catch me if you like me นะคะ น่ารักไหมคะ ตัวนี้คือตัว rare นิดนึง ยังไม่อยากเอาน้องออกมานะคะ เดี๋ยวให้น้องอยู่ในนี้แล้วกัน แล้วกล่องมันก็เป็นกล่องพิเศษมากๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวที่แบบเพิ่งเปิดแล้วก็โซเอาเร็วมากเลย กวางชอบจากการที่ดู YouTube ของ popmart นะคะ ที่เขาแบบพาเราไป Van Gogh Museum พอได้เจ้าตัวนี้มาก็ดีใจมากๆ เจ้าตัวนี้ก็เป็นศิลปะของแวนโกะนั่นเอง แต่ว่า paint มาในรูปแบบของน้องมอลลี่ นี่ก็จะเป็น certificate นะคะ เรามาดูกันว่ามีลายเซ็นแวนโกะปะเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น Mega Royal Molly นะคะ Van Gogh Museum Almond Blossom ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น Product ID แล้วก็ มี Molly Van Gogh Museum แล้วก็ Pop Mart คือทำร่วมกัน ตอนนี้โซเอาแล้วหายากมากแล้วราคาก็คือพุ่งขึ้นสูงมาก ตัวนี้กวางได้มาไม่ถึง10,000 บาท แต่ตอนนี้น่าจะกำไรเกือบหมื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมอบมงกุฎนะคะจากนางงามกวางให้กับน้องมอลลี่นะคะ โอเค มงลงเธอจ้ะ รำ สองกล่องนี้ทำไมถึงเพิ่งมาเปิด เพราะว่ามัน มีเรื่องราวที่ประทับใจมากๆเลยอ่ะ คือเป็น2ตัวที่กวางแบบอยากได้มากแล้วชอบมากนะคะ กวางเห็น2ตัวนี้เป็นตัวที่แบบเขาตั้งโชว์อ่ะ แล้วกวางก็ถามว่าขายไหมราคาเท่าไหร่ ไม่ขาย ไม่ขาย คือเจอแต่คำว่าไม่ขายเรา มันเลยแบบกระตุ้นความอยากเรานึกออกป่ะ ที่กวางชอบมากเลย คือตัวนี้มันเป็นตัว K อยู่ที่มงของเขา แล้วกวางก็รู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่กวางชอบมากๆ เพราะมันเป็นโซเดียคือตัวราศีต่างๆ อยู่ตรงนี้นะคะ กวางก็ดันไปเจอร้านร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งน่ารักมากก็ต้องขอบคุณมาในที่นี้ด้วย เขาตั้งโชว์อยู่ แล้วกวางก็ถามว่าขายไหม ยังไม่ละความพยายามเนอะของว่าร้านนี้บอกขายค่ะ ได้มาในราคาดีมากนะคะ ตัวนี้ก็คือ 15,000 จริงๆแล้วมันสตาร์ทที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ได้มาเป็น resale นะคะ แต่ว่าทุกอย่างแบบใหม่เอี่ยมมาก คือเขาไม่แกะแม้แต่ซองเลย อันนี้ก็เราแกะเพราะเราคือเจ้าของแล้ว Mega Royal Molly นะคะ popmart เป็นที่จัดจำหน่ายและผลิตใช่ป่ะ แล้วก็ตัว Molly นะคะ ค่อยๆขึ้นมาค่ะน้อง นี่ค่ะ แล้วคือข้างหน้าเนี้ยเป็นรูปแบบผู้หญิงอะจริงๆอยากหาไซส์พันมากนะคะ ใครมีก็คอมเมนต์บอกได้นะในราคาที่ดี เพราะมันเปิดไฟตรงนี้ได้ด้วย เมื่อน้องใส่มงแล้วน้องคู่ควรมากเลย เรามาดูอีกตัวหนึ่งต้องบอกว่าทำไมกวางถึงแบบ เอาเป็นกล่องสุดท้าย 1นะคะ คือสีแดงชอบมาก 2 คือหายากกว่าตัวนี้ค่ะ ได้มาในราคาเกือบ 20,000 แล้วกวางก็ซื้อมาแบบไม่ได้เช็คของด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีตัวเดียว คือถ้าเช็คของแล้วอ่ะมันอาจจะแบบเฮ้ยมีตัวอื่นไหมมันไม่ได้แล้วไง คือมันมีตัวเดียว เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะ <laughs> ตัวนี้ก็คือตัว skullpanda นะคะ ตัวสีแดง Mega skullpanda นะคะ 400% นะคะ มิกะนินากาวะ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์นะคะ ข้างหลังนี้คือแบบสวยมาก สำหรับกวางคือมันให้แบบพลังมาก เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบสีแดงมากๆอยู่แล้ว 1 2 3 นี่ค่ะ Hello World กวางคิดว่าเป็นตัวที่ชอบที่สุดเอาเงี้ย ไม่ได้หาได้ง่ายนะคะ ของไม่ค่อยมี เปิดออกมาให้น้องหายใจก็จะแบบปากเจอๆหน่อยเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์มา <laughs> 4 ตัวนี้นะคะ เป็น 4 ตัวที่กวางชอบมากๆเลย คราวนี้เรามาตื่นเต้นกันกับการเปิดกล่องจุ่มเหมือนเดิม กวางมองว่ามันเป็นกล่องจุ่มที่อยากหา secret กวางเชื่อว่าทุกคนก็ชอบ monster ตัวนี้ซึ่งมันคือลาบูบูนั่นเอง ตัวพวกนี้มันคือต้องจุ่มมาเพื่อให้หา secret กวางก็เลยยก box มา ในตู้เนี้ยต้องบอกว่ามีซ้ำหลายตัวมากนะคะ ในกล่องเนี้ยกวางได้หมดทุกตัวแน่ๆ แต่ว่าถ้าโชคดีก็จะมีตัว secret มา1ตัว แต่ก่อนอื่นเลย เรามาจุ่ม kimmon กันต่อนะคะ อยากหา secret ตัวหูยาวใช่ไหม กับตัวหางที่มันเป็นซาตาน ที่มันเป็นหางซาตาน เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ มีทั้งหมด 6 กล่อง ถ้าเราอยากได้ตัว Secret ชัวร์ๆเราต้องซื้ออย่างเงี้ย 12 กล่องนั่นเอง มันจะมี 1 ตัวที่เป็น Secret นี่ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ หวังว่าไม่เคยได้ Secret โอ้ยไม่ออก Secret ไม่ยอมออกอ่ะ เฮ้ย ได้ Secret ว้ายได้ตัวนี้ โอ้ย Secret ออกที่กล่องเรา โอ้ยโชคดีมาก เดี๋ยวไปหาตัวหูยาวถัดไป เพราะเรามีความหวังแล้ว โอเคค่ะ มาดูอันนี้กัน ตัวนี้ คือ ตรึง น้องเม่น <laughs> ดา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  เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้กวางได้แล้วสีม่วง ตัวนี้ได้แล้ว สีชมพูได้แล้ว เม่นได้แล้วนะคะ ขาด 2 ตัวนี้ที่ยังไม่ออกมา เดาสิคะว่ากล่องสุดท้ายจะเป็นสีอะไรระหว่าง น้ำเงินกับหมี ตาย ตาย มันจบแล้วค่ะซ้ำไหนดู มันมีผลไม้อะไรบ้าง มันจะเตือนให้เรากินผลไม้ทุกวันหลังจากที่มองหน้ามันนะคะ เข้ากับแอป So Easy เลยนะคะ ที่เป็นแบบดูแลเราเรื่องของสุขภาพนะคะ ซึ่งมีตั้งแต่เลมอนนะคะ มะนาวนะคะ มีกล้วย มีสับปะรด pineapple นะคะ มี banana มีแพรลูกแพร สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ orange ส้ม coconut มะพร้าว grapefruit grape ก็คือองุ่น แล้วก็กีวี watermelon แล้วก็พีช เพราะฉะนั้นแล้วเซ็ตคอลเลกชันนี้จะมีทั้งหมด 12 ตัว เพราะปกติถ้ากล่องไหนมี secret นะคะ มันก็จะโชว์ นี่นะคะ มีค่ะ เราต้องดูข้างกล่องจุ่มค่ะ เราจะมาเปิดกันแบบดูเดือดนะคะ เราจะไม่ทนุถนอมแบบตัวเหล่านี้ <laughs> มาดูกันว่ามันน่ารักแค่ไหนนะคะ เราจะจบลงด้วยน้องบัลเล่สวยๆตรึง <laughs> เราจะเปิดกล่องโซเดียกก่อน แล้วเราก็จะจบ episode นี้ วันนี้คือ กว่าจะเปิดหมดเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องไปทำงานกันแล้วล่ะ <laughs> เราก็พยายามหาตัว Secret นะคะ แต่ว่าไม่รู้มันมีหรือเปล่า นี่ค่ะถุงน่ารักมากเลย ราศีธนู นี่กวางจะเปิดอีกกล่องนึงนะคะ <laughs> น่ารักน่าชัง งั้นเราจะ ลาท่านผู้ชมนะคะ ไปกับความสนุกแบบนี้เจ้าเรดนะคะกวางชื่อว่าตั้งชื่อแล้วชื่อเจ้าเรดนะคะ อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจของเพื่อนๆนะคะ ว่ากวางสามารถที่จะซื้อได้เยอะๆแบบนี้กวางไม่ได้ค่อยสะสมนะคะ นี่คือกวางซื้อภายใน 2 วัน แม้แต่ร้านยังตกใจพี่เขาไม่น่าเข้าวงการเลยอะพี่ 2 วันนี้ไม่รู้ใช้เงินไปเท่าไหร่ <laughs> หาตัวแรหาตัวอะไรมันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรามีตังค์กวางจะบอกว่ากวางทำงานนะคะ แล้วกวางก็หาเงินมาได้ด้วยตัวเอง แล้วเราก็ใช้เงินไปกับความสุขของเรานะคะ ดังนั้นแล้วสำหรับกวางรอไม่ได้ค่ะ ถ้าชอบอะไรปุ๊บลุยเลย แล้ววันนี้เราก็จะลาไปกับสิ่งที่ดีนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ชมทุกคนนะคะ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามนะคะ เราก็จะได้ผลตอบแทนมาที่คุ้มค่าเสมอสำหรับกวางแล้วขอให้ทุกคนนะคะที่ดูมีความสุขนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ ช่องกวางโซไฮนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มีอะไรตื่นเต้นและสนุกสนานและคอนเทนต์ที่น่าติดตาม รวมถึงการมอบสิ่งตอบแทนให้กับผู้ชมด้วยนะคะ และ episode นี้พิเศษมากๆเลยนะคะ กวางมีของมาแจกค่ะ นั่นก็คือตัวที่กวางมีแล้ว แล้วกวางก็จุ่มออกมาแล้วมันดันเหมือนกันนะคะ กวางยังไม่ได้แกะจุ่มซองนะคะ แต่กวางเห็นการ์ดนั่นเองสำหรับ episode นี้นะคะ กวางแจก 10 รางวัลเลย ตัวคอม kimmon นะคะ ตัว skullpanda แล้วก็ตัวของมอลลี่นะคะ มูลค่านะคะ ประเมินไม่ได้เพราะว่าได้จากช่องกวางโซไฮนี่ เดี๋ยวเราจะส่งมาให้ถึงบ้านเลยนะคะสำหรับกติกานะคะ คอมเมนต์ที่กวางชอบที่สุด กวางจะแจกให้เลย 5 รางวัลนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ว่าชอบตัวไหนบ้างชอบอะไรมาแชร์กันนะคะ อีก 5 คอมเมนต์หลังเนี่ย กวางจะใช้วิธีจับฉลากกันนะคะ ในรายการจะประกาศนะคะว่าใครได้นะคะ แล้วกวางจะส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อติดตามว่าได้รางวัลหรือเปล่า และคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ วันนี้กวางโซไฮนะคะ บวกกับน้องๆนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ได้รางวัลด้วยนะคะ